สวัสดีค่ะ วรินญาพาลุยจ้า วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบักพริกเงินล้านเพิ่นจ้า บ้านสีชมพู อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นจ้า หน้าเพิ่นปลูกพริกเป็นสวนเลยจ้า ส่งเถ้าแก่ ส่งนายหน้า ไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งจ้า งามค่ะบักพริกเพิ่น ว่าเพิ่นเก็บจั่งใด นี่จั่งใดอะจ้า ไปสิพาพี่น้องไปเบิ่ง โอ้ บักพริกเพิ่นจ้ะ งามคักงามแน่ โอ้ย มีตั้งแต่หมากเต็มต้นนี่จ้ะ เป็นซ้ายเลยพี่น้อง นี่หยังสิปลูกงามคักงามแน่จ้ะ นี่พริกเงินล้านว่าซั่น เพิ่นให้ฉายานี่ เฮ็ดทุกปีจ้ะ เพิ่นเฮ็ดปีละหลายหมื่นนะจ้ะนี่ โอ้ ยาวไปพุ้นนี่ก็จ้างคนเก็บ จ้างคนเก็บกิโลละ 10 บาทจ้ะนี่ เพิ่นมาแต่เที่ยงคืน
7 บาท 7 บาท
ค่ะ แม่นเบิด ปลูกบ่รู้กี่ไร่จ้ะ เถ้าแก่ไร่พริกหน้าจ้ะ พี่สาวของยายพิน พี่สาวแม่ เพิ่นพากันเฮ็ดเกษตรเบิดจ้ะ อยู่บ้าน ทั้งพี่สาวทั้งน้องสาวยาย
เอามาว่าอยากอาย ลงยูทูบพุ่นเด้นี่
นี่จ้ะ
ไปหูจักเจ้า
สะออนคัก นี่กองเชียร์จ้ะ นี่กองเชียร์ สู้ไหมกองเชียร์
สู้แล้วเนาะ มาเบิ่งซื่อๆแหม ไปสิบ่สู้อยู่ในฮ่มอีกต่างหาก
กองเชียร์ปิดหน้าปิดตา
อยู่ก็เก็บอยู่ในฮ่มเนาะ บ่ได้บ่ออกแดดอีกเนาะ
จ้ะ ไปเบิ่ง
เก็บฮ่มอีก
อันนี้พากันไปหาตากแดดค่ายหมู่
สิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเก็บได้น้อยได้หลายส่ำใดจ้ะ นี่จ้ะ จ้างเก็บ นี่จ้ะ วิธีเพิ่นเก็บ มาแต่เที่ยงคืนจ้ะนี่ จ้ะ ได้เต็มถุงเลย มื้อหนึ่งได้หลายป่ะเนี่ยแม่
เอ้า คนเก่งมันก็ได้ห้าถุงหกถุงพุ้นน่ะลูก
ถุงหนึ่งก็หลายสิบโลอยู่ว่าติ
ผู้เพิ่นเก็บเก่งค่ะ เขียวๆ พุ้น ทั้งพุ้น
โอ้ ดกคักดกแน่เนาะ บักพริกเรา
เก่งก็ได้เป็น 100 โลพุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ 100 โลก็โลละจักบาทจ้ะ ค่าเก็บ คันโลละ 10 บาทนี่ก็ได้เป็นพันแม่นบ่
จ้ะ
เออเว้ย นี่จ้ะ รายได้ผู้เฒ่าอยู่บ้าน
8 บาทก็ยังบ่ได้
ไม่น้อย กทม. เลย กทม. ขั้นต่ำก็ 300 กว่าหนึ่งเด้
300 กว่าก็ออกยากพอเหมือนน่ะ
ออกยากอีกต่างหาก ส่วนสิเบิกได้ นี่จ้ะ ผู้เฒ่าอยู่บ้านสร้างรายได้ มื้อหนึ่งเพิ่นได้เป็นพันจ้ะ คันผู้เก็บเก่งๆ ก็ได้เป็น 100 โล จ้า สิพาไปเบิ่งเพิ่นเก็บ
มันร้อน มันบ่ธรรมดาดอก มันร้อน
บ่ธรรมดาเด้ ไปจ้า สิพาไปเบิ่งอันเพิ่นเก็บไว้แล้ว ป๊าด พี่น้อง อันนี้เพิ่นเก็บแล้วแล้วจ้านี่ นี่เป็นถุงๆ จังซี่เลยจ้า ถุงละ 20 30 โล นี่จ้า แม่นเบิด นี่ที่เพิ่นเก็บได้เรียงลายสายเพิ่นจ้า แม่นเบิด พริกก็สิงามๆ จังซี่เลยจ้านี่ เป็นหน่วยรวยสวยอยู่ จ้า สิพาไปเบิ่งเจ้าของสวนจ้า นี่ เฒ่าแก่ เฒ่าแก่ไร่พริกจ้า พริกเงินล้าน เพิ่นว่าสวนเพิ่น นี่น่ะ น้องสาวแม่จ้า
สวัสดีค่ะ
นี่เฒ่าแก่
เพจยัง
เฒ่าแก่พริกเงินล้านจ้านี่ พริกเพิ่น
เป็นหมากมันบ่
หมาก โอ้ย งามคักงามแน่ น่าใส่ปุ๋ยจักรอบนี่
สี่
สี่รอบบ่เตี้ย สวัสได้เก็บบ่เตี้ย
ได้เก็บ
บ่มีเพลี้ยมีหยังเลยล่ะเตี้ย บ่มีแมงมีหยัง
บ่ ก็ฉีดยาละป้องกันไว้ พริก
จ้ะ
พริกนี่เขาเน้นป้องกัน บ่แม่นเน้นรักษา คือเป็นหมากแล้วนี่ มันก็สิบ่เป็นโรค อันนี้น้ำท่วมมันเนี่ย
มองเนี่ยเตี้ย แต่ปานนั้นยังดกๆ อยู่เนาะ
น้ำท่วมมัน มันเลยเหี่ยว ฝนตกบางนึงอันนี้
ช่วงเล็งๆ ถึงอันลมเนาะ ช่วงนั้นเนาะ ถึงลมถึง
นั่นล่ะ
ฝน
แฮงซำเด้ สองรอบพุ้นเด้ บ้านเฮาอะ บ้านสีชมพูอะ มื้อรุ่นมาตกอีกเด้ มื้อรุ่นบ่มีลมเด้ แฮง ฝนแฮง
อำเภอ บ้านสีชมพู อำเภอสีชมพูจ้ะนี่ นี่เพิ่นเฮ็ด จังหวัดขอนแก่น พู้น จังหวัดขอนแก่น จักไร่เนี่ยนะ แต่เฮ็ดอยู่เนี่ย
สาม
3 ไร่จ้ะนี่ พริกเงินล้าน ตาโฮมกับยายเรียบจ้ะ นี่น้องสาวแม่ แต่จ้างคนนี่ก็บ่น้อยจ้ะ แต่ละมื้อละงวดอะเนาะ
ได้เป็นตันพุ่นละมื้อ
พุ้นอะ ตันหนึ่งก็ ตอนนี้ส่งโลเท่าใดน่ะ
ตันละ 45,000
พุ้น เก็บแต่ละรอบตันหนึ่งก็ 45,000 แล้วจ้ะ บัดนี้แต่ละรอบอะ
ถ้า 50 บาทก็ตันละ 50,000
แล้วแต่ราคาจ้ะ
แล้วแต่ราคาขึ้นราคา
ราคาขึ้นราคาลงตามตลาด
ครับ ของเพิ่นมากับช่อง จ้ะ วรินยาพาลุยนะครับเด้อมื้อนี้
จ้า สวัสดีค่ะ อย่างวรินยาพาลุย
อันนี้
อันนี้เสี่ยโอ
เสี่ยโอน้ำซิ่งพาเลาะครับ
มาสองช่องจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้า กดติดตามให้วรินยาพาลุยกับเสี่ยโอน้ำซิ่ง
ผู้ได้เกษตรเงินล้านได้อพี่น้องนี่
พาลุยนำแน่เด้อ
ขยันอีหลี
สำหรับคลิปนี้พาพี่น้องมาเที่ยวสวนพริกจ้า
บ้านสีชมพูครับผม
งามคักพุ้นน่ะ พาพี่น้องมาลุยเบิ่งเกษตรยุคใหม่จ้า นี่เพิ่นเก็บแต่ละเทื่อเพิ่นได้เงิน 40,000 50,000 จ้า นี่ส่งตลาดเทื่อละเป็นตัน ยามเก็บเพิ่นก็จ้างคนเก็บจั่งซี้ล่ะจ้า นี่ 3-4 ไร่ จ้างคนเก็บ เกษตรทางบ้านก็มีรายได้จ้า รายได้ คนมาเก็บก็มีรายได้นำจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้ ฝากพี่น้องแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์วรินญาพาลุยนำแน่จ้า เดี๋ยวคลิปหน้าวรินญาสิพาพี่น้องไปไสก็คอยติดตามนะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ